มาเบิ่งค่ะ พ้อเห็ดระโงก ไข่เห็ดระโงกแล้วค่ะ พ้ออีกแล้ว นี่เห็ดระโงกขาวแล้วเนาะค่ะ ใหญ่ หน่วยใหญ่เนาะค่ะ หน่วยใหญ่นี่มันสิ ไข่สิใหญ่เนาะค่ะ มาได้อีก เมื่อกี้เห็น อ๋อ อันนี้กำลังตูม ไมโครโฟน ไมโครโฟน เป็นอาหารของสัตว์ แล้วก็อาหารของมนุษย์เนาะค่ะ ทุกคนค่ะ แบ่งกันกินเนาะค่ะ อาหารจากธรรมชาติปลอดสารพิษเนาะค่ะ สะออนหลาย เอ้ย บ่ได้เอามีดมาเลยเนาะค่ะ เพราะว่าเข็มอัปสรวันนี้มาหาเห็ดเผาะ มาหาเห็ดเผาะไม่ได้คิดว่าจะตั้งใจมาหาเห็ดระโงกเนาะ เนาะ ธรรมชาติสร้างสรรค์ ให้อาหารแก่สัตว์แก่คนนะคะ ทุกคนค่ะ ดู อันนี้ เฮ็ดจั่งใดเนาะ แกะได้อยู่เนาะ จั่งใดสิงัดได้ อุ้ย ได้เยอะๆ นี่ ดู เห็ดระโงกขาวเนาะค่ะ ตั้งบ่ออกหลายๆ แท้เนาะค่ะ นี่ เห็นละ อันนี้เห็ดไข่ห่าน ที่เรียกว่าไข่ห่าน สงสัยจะเหมือนไข่ห่านเนาะค่ะ ทางเหนือเพิ่นเอิ้นเนาะค่ะ เห็ดไข่ห่าน นี่ ได้สามไข่แล้วค่ะ สามไข่กับหนึ่งตูม โอ้ย สะออนหลายเนาะ เข็มอัปสรกับสะออน ป่าอุดมสมบูรณ์ ไปหาต่อค่ะทุกคนค่ะ ไปต่อ ไปต่อจ้า